อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกม Battle Cat เหมือนเดิมนะครับนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นด่านดูไบนะครับนะ เป็นประเทศนั่นแหละไม่ใช่ด่านนะครับนะ เออเป็นประเทศรวมกับด่านนะครับนะ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรเลย งั้นลุยกันเลยนะครับนะสำหรับด่านนี้ผมจะเจอแรดโนเดียวนะครับนะ ค่อยๆ อ้าว เฮ้ย มันอึดขนาดนี้เลยเหรอนะครับนะ ไม่ไหวแล้วอะเฮ้ย อุ่นมา อุ่นมา งั้นเอา เออ เอาโฟโน ละกันนะครับนะ แล้วก็เงี้ยว ว้าว ขอโทษนะครับทุกคนอ้าวบางคนอาจจะสงสัยว่าผมขอโทษเรื่องอะไร ไม่รู้นะครับนะ ผมขอโทษไปเลยนะครับนะ ไม่ใช่ความผิดผมผม แต่ผมก็อยากจะขอโทษ เก็บตังค์ไว้ดีกว่า เฮ้ย มาซามูเนะมาเลยนะครับ มาซามูเนะยิงไป เออ สวย เลเวลสองแล้วตอนนี้เป่าตังค์รับนะ มาดิมาดิมาดิผมรู้สึกว่ามันดันขึ้นมาได้แล้วนะครับนะ มันเริ่มดันขึ้นมาละ ไม่ อย่าบอกนะว่าจะแพ้ ไม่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 ผมไม่มี ผมเป็นอมะไม่น่าพูดทุกคน ผมเป็นอามาตาอมตะบ้านโอ้มา เออ เฮ้เฮ้เทพเก้าโฟโน ลุย ตอบวิบ้าน ปล่อยมาซามูเนะได้แล้วนะครับ ตุ่ม อุ้ย อูตายแล้วอูตายแล้ว ปล่อยแคทแมนมาเลยดิ แลนก็ตายไปแล้วนะชนะอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ชิว อ่า โอ้ธรรมดา อ่ามันมีให้รับรางวัลนะครับนะ ไหนอะ อะไรนะ ภารกิจ เฮ้ยกามาโตโต้นี่ไง อุ้ย อุ้ย up level แล้วเย้ เฮ้ยปลดล็อกแล้วนะครับนะสุสานแห่งทอง อุ้ย รางวัลที่เป็นไปไม่ได้ งั้นมาต่อเลยนะครับนะ ประเทศดูไบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมีซื้อนั้นได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มันมีซื้อไอ้นี้ได้ไหมอ้าวไม่ได้ ไม่เป็นไรมาเล่นต่อเลยนะนะ ผมอยากได้ร่างปลุกพลังบาฮามูด เออ คราวนี้ลองเงินดีกว่านะครับ เออ เดี๋ยวรอเงินไปเรื่อยๆนะครับนะ รอไปเรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับก็ไปดูคลิปอื่นได้นะของผมนะ ปล่อยเทปเก่าเลยไหม อ่า ปล่อยเทปเก่ามาเลยนะ ตุ้ม ตุ้ม มา มีแรดสองตัวยืนรับตีนไปนะ ด่านนี้อย่างยากอะ เอ๊ะ ยากหรือยากใช่ไหมวะ มันยากใช่ไหม เนาะ มันยากนะ อ้าวยากนะ มันยากยังไงอะเออ งั้นขออวยด่านนี้เป็นพิเศษนะ มันยากตอนที่เจออูฐ อ่าถ้าตอนที่อูฐมันใกล้ตายปุ๊บ เออก็มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีพลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นนับนะ อ่าอันนั้นอันนั้นคือความยากของด่านนี้ เฮ้ยอิบอิบอิบแล้ว ไม่บอมจะไม่มีวันแพ้ เอ้ยมาซามูเนะมาเรียบร้อย โชคชะตาพลิกผันนะครับ เงี้ยว <laughs> ตุบ ยิงลีโอไป ไม่มาซามูเนะแตก อ้อ เทพเก่าก็แตก อ้าว เรียบร้อยเลย นับนะ เออผมไม่ได้เล่น Battle Cat นานแล้วก็ ลืมวิธีเอาชนะด่านนี้แบบ easy ไปแล้วนะครับ แบบงั้นมาเล่นกันต่อ โฟโลชาร์จพลังขึ้นเต่าขึ้นตกขึ้นเต่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ ผมไม่เคยดู เอ วันนี้มีแพ็คอะไรบ้างหุย มีแพ็คนี้ด้วยเหรอ หุย โอ้ ยังไม่เอานะครับ อาหารแมวผมยังไม่พอ งั้นไปด่านตำนานกันเลย เห็นเขาบอกว่าถ้าคุยกับไอ้แมวนี่มันจะได้ตั๋วทอง ไหนวะ ไหนวะตั๋วทอง อ้าวตั๋วทอง ผู้รับใช้แห่งความมืดรอยแยกมิติอะไรเนี่ย เออป้อมปราการเทพ เออ แม่น้ำสตีท ว้าว แมวด่วนพิเศษคืออะไรอ่ะแมวอะไรอ่ะ แต่ความยากเก้าดาวผมว่าผมไม่ชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะนะ เออ มีด่านอะไรบ้าง เนเนโกะข้างเหรอ มีในญี่ปุ่น อืมงั้นขอเปิด สมบัติไปเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมรู้ละต้องทำไงคือต้องปล่อยไอ้เนี่ยนะอะไรนะฮาดากะ เออแมวฮาดากะโอโดริ ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับด่านนี้ ผมรู้ละวิธีชนะมันต้องทำไง อ่ะ ต้องรีบฆ่าศัตรูแบบช้าๆนะครับนะ แล้วก็ปล่อยโฟโนมาฆ่าแบบไม่ช้า อ่า เออ อ่ะ เทปเก่าเอาไปตีหยุดเวลา เอออะไรนะเนเนโกะข้างนะครับนะ มาแล้ว บอกผมทีว่ารอบนี้จะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด ตุ่ม ผมว่าไม่ดุเดือดแล้วแหละมันต่างชั้นกันมากเลย อ้าวเรียบร้อย อ้าวยังไม่เรียบยังไม่เรียบ เออนั่นไงเรียบร้อยแล้วไปตามระเบียบนะครับนะ ตุ่ม ได้เลย ได้ ปะ ยังไม่ได้อ๋อ เออในในโกะข้างยังไม่ได้หรอ ในลอนดอนเหรอ เออไปซื้อ บีกัน อ่ะ ตอนนี้อาหารแมวผมไม่เหลือแล้วนะครับนะ ไป อืม แป๊บนึงนะ ผมเอาไอ้แมวโจรออก รู้สึกว่า damage มันน้อยมาก แมวแลมีอะไรบ้าง อืม เอาวาคิลี่ไปตีหยุดเวลาแล้วกัน ไหนอาวาคิลี่ ไปตีหยุดเวลาตัวขาวนะ อ่ะ เอาประมาณนี้ มา อยู่ไหนแล้วอ่ะ ด่านแรก เจอเนเนโกะข้าง ตัวแรกหนึ่งได้รับแล้ว ตัวแรกอีกหนึ่ง <coughs> ลุยเลย <coughs> เฮ้ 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 เฮ้ย อ้าว อืม แล้วก็เปิด sniper ไปดีกว่า แค่นี้แหละ รับนะ เปิดแม็กเปิด sniper พร้อมจบบ้าน เออ ผมจำได้แล้วมันต้องเปิด sniper อย่าบอกนะว่าจะแพ้ เฮ้ย เอ้ย สวย ปล่อยเทพเก่ามาแล้ว สุ่ม damage เกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่ง ไม่เจ็บไม่คัน เปิดตัวแทงมายืนรับตีแข็งๆให้ก่อนนะครับนะ <coughs> อ่ะ เงื่อนไขของด่านนี้น่าจะเป็นการไปตีป้อมหรือเปล่า แล้วมันก็จะระเบิดตัวเถื่อนออกมา ว่าละ มาดิมาดีมาดีมาดีแคนแมนมามาดีมาดีมาดีไอ้กระจอก เฮ้ย เจอฮิปโปเล็กเฮ้ย ตัวอะไรตีเวฟอะ ตัวอะไรกันเวฟบ้าง โดนเวฟทีเดียวเรียบร้อยเลย ตายตามระเบียบนะครับนะ เฮ้ย ตัวไหนตีเวฟอะตัวไหนอะ เดี๋ยวผมจะรีบฆ่าตัวนั้น ตัวไหนตีเวฟผมจะรีบฆ่าตัวนั้นให้เร็วที่สุด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 วางคิงดี้มาแล้วนะฮะ เขาบอกว่าเล่นแบบเงียบๆชนะ อ่ะ เงินผมพอนะแต่ติดคูลดาวน์หมดเลย เอ๊ะ เออ มาเลยพร้อมจบ มาอุเบอร์แลกี่ตัวผมเสกหมด มา ตุ่ม อ่าเรียบร้อยบินไปแล้วครับโมเนโกะ เมื่อไหร่ฮิปโปจะตายอ่ะ มาดีมาดี เป็นฮิปโปเหล็กก็ไม่กลัวหรอก เฮ้ย นาน นาน นานเกินไปแล้วนะ นาน เฮ้ย นาน นานมาก ติดตรงฮิปโปเหล็ก เออ เอาดิ มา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 หมูเด้ง ผมเจอหมูเด้งโลหะ และเอาไงล่ะ ทีนี้ มา วอลคิลี่สามตัวแล้วนะเฮ้ย นะเพื่อนยอมเราเหอะยอมเราเหอะนะ วอลคิลี่สามตัวแล้วนี่ ตุ่ม เฮ้ยเผลอๆเป็นอมตะด้วยซ้ำเนี่ย อ้าว แล้วเมื่อไหร่มันจะตาย ยิงลีโอไป เมื่อไหร่จะได้ นานมาก นาน เฮ้ย นานนานนาน เฮ้ย เร็วๆ เพื่อนตายให้เราเหอะนะ เฮ้ย เพื่อนตายให้เราเหอะเร็วๆ ทุกคนรอเราอยู่เนี่ย ทุกคนอยากเห็นเนเนโกะข้าง เฮ้ย ไอ้เพื่อน มันเลือดเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ฮิปโปเนี่ย ทุกคนมันนานเกินไปปะ สู้มาสิบนาทีแล้วหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นแหละ โอ้ย เมื่อไหร่จะได้ เออ มาโฟโนชาละ นายมีความหวังเพื่อน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหวัง มีหวัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เรียบร้อย ฮะ แล้วเนเนโกะ แล้วเนเนโกะกออูอะ อ้าว เนเนโกะ เอา โอ้ อะไรอยู่ โอ้ย อะไรอ่ะ มันใจร้าย มันใจร้ายมาก โอ้ย ไอ้ด่านนี้ สู้ได้เป็นเทพตายกว่าจะชนะ เปิดตรงนี้ไหม อยากได้เฮดิสอยู่พอดีเลยครับ <coughs> เฮดิส <coughs> โอ้ ลุ้นอยู่เพื่อน เอ้ย ใบสุดท้ายแล้วเพื่อน ออกดีดีอ๋อดีดี เอ้ย เออ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ